ตอนนี้โดนปลาช่อนผิดคิวนะครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ปลาช่อนตัวใหญ่ครับผิดคิวครับ แรงดีซะด้วยครับ ดูครับ ปลาช่อนใหญ่ครับ เดี๋ยวต้องรีบตักก่อนครับ เดี๋ยวมันหลุด ครับ ก็ตักขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นปลาช่อนนะครับ ไซส์น่าจะสักประมาณ ผมว่า น่าจะมีเกือบโลครับ ไม่ถึงโลครับน่าจะประมาณสัก6-7 ขีดน่าจะได้ครับ ผิดคิวครับ โดนชิงหลิวครับตัวนี้ ในช่วงที่ฝนตกนะปลาก็ยังเข้าอยู่นะครับ <laughs> แต่ไม่ใช่ปลานิลนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องน้าตี๋ฟิชชิ่งด้วยนะครับผม ครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หากชื่นชอบผลงานนะครับ ก็จะได้มีกำลังใจในการ ถ่ายทำผลงานใหม่ๆนะครับ อันนี้ก็ เป็นการเก็บตกวันที่3แล้วนะครับปลานิลก็ยังเห็นแค่2หางนะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยได้ซูมทุ่นนะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศฝนตกนะครับ ฝนก็เริ่มจะ ซาแล้วนะครับ